ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกันอยู่ห้องน้ำครับ แล้วก็ได้อันนี้ครับอยู่ตอนน่ะ โครงไก่ครับ ได้สูตรใหญ่ครับมื้อนี้ สิพาพี่น้องไป หาอีกระปูค่ายครับนี่ละอยู่ห้องนี่ละใกล้ๆครับ มามา มาถือไม้ซอยเด้อครับ เอาสูตรนี้ครับมันจังบ่ลากไปครับ ว่าอะไรกับย่างเลยครับ ตามมาครับ ไม้แรกครับ วางเลยครับ ก้อนหินทับไว้ครับ นักใหม่ก็พอแห้งเลยครับ วางก่อน จากกันหนึ่ง น้องละไม่กับพ่อครับ มา ได้มองเหมาะเลยครับพอดีเห็นมองไม่เก้าเพื่อนครับ เปรียบเทียบเบิ้ง เปรียบเทียบตั้งขนาดครับเข้าสนะครับ ไว้นี่ก่อน อ่ะ เด็กกินมันก็สิมาครับ เข้ามาเรื่อยๆครับ เฮ็ดไว้จังซี่ล่ะ ผู้ร่วมเดินทางมื้อนี้ครับมากับจอบสั่งครับ เล่นตะลุเซ้ย
ครับสวัสดีครับผม จับสั่งครับผม วันนี้มา
ใส่ลงเบิ่งด้วยนี่เอาตรงนี้
วันนี้มาเบิ่งกับผู้ค่ายไอ้ MADAMKOB ครับ มันมีตัวใหญ่ได้ตรงนี้ ให้หมดก่อน มัน ลองดูครับครับ
บ่ทับกับบ่ลากละไป อีกสองครับ
สองตัวสองตัว
ใหม่ละสองก็คือเนาะใหม่ละสองก็สิ งามอยู่ ไปแล้ว อ่ะบ่มีอีกว่ะ เป็นสองได้สาม อ่ะหาอีก โอ้โหบ่ทันครับ
โอ้โห
ไม่สักครับ โอ้ พลาดครับดวงยาเอาไหมครับ เอาไหมเอาไหม นี่อีกครับ เออโอ้
โอ้โห
โอ้ เลือดเลยครับโอ้โห
โอ้เลือดแตกเลยเลือดแตกเลย ผมผมมาแล้วไอ้
อ่า
ลืมถุงมือลืมถุงมือผมไปยังไปยัง นิดเดียวนิดเดียวไก่หัว
ปล่อยแม่งวะน่ะ ไม่ยังครับ ประสบการณ์ครับ
โอ้พุ่นอะครับ
ง่ายครับ
สวรรค์ได้ไกลโอ้ย ตอนบักใหญ่เอง
อยู่ร้านค้ากับบุฟเฟ่ง่ายกว่านี้ครับ ง่ายมองครับ ไม่ยังอันนี้ครับ อยู่ใกล้ครับ
สองตัวบ่ครับ
สอง
อ๋
อ๋อตัวใหญ่ซ้ำจับ ไง
ปาดทู่ปาดทู่ไอ้ไอ้โอ้โห
อยู่ใกล้มองนั่งนี่ครับมองนั่งเศร้าเมื่อยนี่ไหม
โอ้เราจะพาการอีกอยู่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบนึงครับอีกรอบนึง
อืมพากัน
อันนี้เศร้าเมื่อยได้ครับนี่
เอาเมื่อย
ขึ้นมานี่นะใกล้ๆนี่ไหม เอาไปใส่ถุงไว้เอา สรุปผลงานครับ รอบสองไปบางยาได้ตัวเดียวครับก็ถือว่า พอกินนะครับซ้ำผัดมื้อสิไปผัดครับไปเฮ็ดน้ำกิน แจ้งหาไปกิน เมนูผัดกับปูกันเด้อครับ พอดีละไปค้างซะก่อนมื้อเช้ายังไปกินเนาะ พาไปกินข้าวร่วมกันเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ ขอตัวไปนอนนะครับเมื่อยแล้ว หลายเติบอยู่เด้ นะ หลังจากไปหากับปูมาเมื่อคืนนี่ครับ เรียบร้อยครับอันนี้ใช้วิธีแบบนอกน้ำแข็งครับขาจังบ่หล่นครับ แต่ปกติราคาเพิ่นสิหล่นครับ ผัดครับพี่น้องว่าเมนูใดครับ สิให้ จับสั่งเฮ็ดสู่กินครับ
ครับ
เมนูใดนี่
ผัดผงกะหรี่ปูภูเขาครับผม มาเด้อครับมากินข้าวเที่ยงกันครับ
ว้าว
หอมดี
คือว่าแม่
คืออยู่ พอครัว พอครัวรุ่นใหม่ <laughs> อ่ากินผัดกระปูน้ำกันเด้อ
ไม่
อืม
หามาได้ก็มาผัดกินจังซี่ล่ะกระปู
เอาแต่พอกิน
อืมเอาแต่พ่อเอามากินมาอยากนี่ล่ะ
ข้าวเดียวเรียกมาคืนไปสองชั่วโมง เก็บเห็ดพร้อม เอ๊ะแม่นสิสุกแล้วบ่ อ่ะลองซิมเบิ่งแม่
เอากินนี่ล่ะ
เมนูข้าวเจ้า
อืม
ถ้าเอาเข้ามาหยัง
ไปหามาเมื่อคืนนี่ ซิมเบิ่งดู
ไปเฮ็ดนี่
มาเด้อมากินปูน้ำกัน
มันก็เป็นจั่งซี้ แซ่บบ่ไอ้คน
แซ่บอยู่
มันก็หิวแท้ อิหยังมัน
ผัดผงกะหรี่
ปัจจัยอันนี้
ได้หลายเติบเลยเนี่ยเมื่อวาน
อืมเนื้อหวานหวานเนี่ย อืม
อ่ะขอบคุณหลายๆครับ ที่มาหาปูร่วมกันครับ
มาครับ มื้อหน้าฟ้าใหม่ยังพ้อกันครับ
ขอบคุณตากล้องครับ
ครับผม
ฟ้าใหม่กำลังมาครับทาง
ไป
ฟ้ามืดครับ
ฟ้าใหม่กำลังมาครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ